พยากรณ์อากาศในวันนี้อาจจะมีความคิดถึงตกเป็นบริเวณกว้าง แต่จะไม่มีความอ้างว้างแม้นฟ้าไม่สดใส อาจจะมีลมรุนแรงพัดพาความห่วงใย แม้นสภาพอากาศจะไม่เป็นใจ แต่สภาพความห่วงใยชัดเจนครับ เรียนท่านประธานดรวรชัยวิจารณ์ครับ ท่านที่ปรึกษากิตติมาศักดิ์ครับ ผู้นำสู่เกียรติยศสูงสุดในระดับ Crown Diamond คุณชดาติงะและคุณณภาพรผู้วุฒิกุลครับ ผู้นำสู่เกียรติยศในทุกๆระดับผู้บริหาร center ทั่วประเทศไทยและสวัสดีครอบครัว WorldstarThailand ทุกๆคนครับ เป็นอย่างไรบ้างครับทุกท่านสบายดีไหมครับ ในช่วงเวลาที่ผ่านมา รู้สึกว่าหลายท่านอาจจะไม่ได้เจอโค้ชเนาะนานแล้วนะ บางคนนี่นานแล้วนะฮะ เพราะว่าตัวโค้ชเองก็ไม่ได้อยู่ที่ออฟฟิศนะฮะ และอาจจะไม่ได้เจอหลายๆท่านในช่วงเวลาที่ผ่านมา เพราะตั้งแต่สัปดาห์นู้นเลยครับ โค้ชเองก็ได้มีโอกาสครับ ไป ที่สปป.ลาวนะครับ ก็ไปเยี่ยมชมกิจการของแม่ฮักแพงนะครับ ซึ่งเป็นนักธุรกิจชาวสปป.ลาวนะครับ ประเทศประเทศลาวนั่นเองนะครับ ซึ่งท่านเองก็ได้เปิดใจจากผลิตภัณฑ์นะครับ โดยการนำพามาจากแม่พรและก็พี่นุ้ยนะครับ โดยสายงานของ President ทวีใจอินตานั่นเองนะครับ ก็ทำให้ผมเองนะครับ และก็ตัวท่านประธานได้ไปเปิดประสบการณ์ใหม่ๆที่สปป.ลาวครับ เกิดความภาคภูมิใจและมี energy ที่หลั่งไหลมากๆ เป็นการชาร์จพลัง ถึงแม้สภาพอากาศและการเดินทางจะเหน็ดเหนื่อยนะครับ แต่มันบอกไม่ถูกว่าความเหนื่อยล้าที่เกิดขึ้นในระหว่างนั้นนะมันหายไปไหนไม่รู้ครับ มันกลับมามีแต่ energy ที่พรั่งพรูครับ แล้วก็ความสุขกายสุขใจรวมถึงความปลื้มปิติครับ ที่วันนี้เราอยู่บ้านที่ชื่อว่า World Star ทำไมเรามีเครื่องมือที่ดีขนาดนี้ นี่นะฮะคือสิ่งที่โค้ชสัมผัสและโค้ชรู้สึกมาตลอดเลย รวมถึงนะครับเมื่ออังคารพุธพฤหัสที่ผ่านมาโค้ชก็ไม่ได้อยู่อีกแล้วนะครับ ก็ได้มีโอกาสได้เดินทางลงไปจังหวัดปัตตานีนะครับ สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งก็ได้ไปช่วยกับท่านที่ปรึกษาการตลาดนะครับ Crown Diamond ชดานะครับ ก็ได้ไป พูดคุยกับผู้นำนะครับ จาก โอ บี พี กันที่โรงแรมที่นี่นะครับ โรงแรมที่จัดชื่อว่า เอส ซี ปัตตานีครับ เป็นโรงแรมระดับ ห้า ดาว เกรดหนึ่งพรีเมียมเลยนะครับ ของปัตตานีเลย ยังไม่เคยมีเครือข่ายหรือธุรกิจใดๆครับ ที่เกี่ยวกับการ อ่า network แบบนี้ครับ ได้เข้ามาเปิดใช้สถานที่ในการประชุมแบบนี้เลย เพราะอะไรรู้ไหมฮะ เพราะหนึ่งเลยครับ สถานที่แห่งนี้ครับ เป็นโรงแรมที่ไม่ว่าจะเป็นทางท่านทูต แล้วก็ผู้ลากมากดี ผู้หลักผู้ใหญ่ครับ ที่จะเดินทางลงไปใต้ หรือว่าไปตรวจงานทางภาคใต้ ก็มักจะเข้าไปพักที่แห่งนี้ครับ เพราะมีความปลอดภัยสูงสุดครับ มีทหารอารักขา มีการตรวจที่เข้มมากๆ ในระหว่างที่โค้ชเข้าพักครับ ก็ยังมีทหารเนี่ยแบบทุกๆหนึ่ง ทุกๆสามก้าวครับท่านจะเจอทหารยืนแบกเป้สะพายปืนนะครับแล้วก็ใส่หมวกยืนเข้มทะมึนทึงนะครับร้อนแค่ไหนก็ไม่มีสะบัดหน้าหนีครับมองตรงอย่างเดียวเลยนะครับเพราะเขามีเป้าหมายที่ชัดเจนนั่นก็คืออารักขาพื้นที่นั้นครับให้มีความปลอดภัยที่สุดโอ้โหมันจึงทำให้เรานั้นได้รับการดูแลแบบระดับท่านทูตเลยทีเดียวแต่ไม่ใช่ขี้ทูตนะ <laughs> ระดับท่านทูตเลยทีเดียวและการประชุมครั้งนี้นะครับจบ โอ พี พี ก็ได้มีผู้นำทางใต้ครับเห็นโอกาสเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวก็พร้อมที่จะจับมือร่วมทีมนะครับในการออกศึกครั้งนี้ครับกับผลิตภัณฑ์และก็อาวุธที่ชื่อว่า World Star ครับไปพร้อมๆกันอย่างแน่นอนเป้าหมายตอนนี้ครับเปิดศูนย์การเรียนรู้ที่ปัตตานีอย่างแน่นอนนะครับเราจะได้เห็นเร็วๆนี้ครับเพราะมีป้ายเดิมอยู่แล้วตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นปัตตานีและนราธิวาสครับเตรียมพร้อมปลดป้ายเดิมแล้วปักหมุดป้ายใหม่เพื่อขุดเงินล้านกับ World Star เป็นที่เรียบร้อยครับก็ต้องขอขอบคุณโมเดลดีๆนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นจาก center หล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับที่ทางท่านคราวนั้นได้ไปเปิดไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วและไม่ว่าจะเป็น center ของอำเภอพนาจังหวัดอำนาจเจริญเองก็ดีนะครับหรือจะเป็นในส่วนของอุบลราชธานีครับก็เป็นโมเดลของการเปิด center ที่ทำให้ปัจจุบันนี้นะครับเริ่มมีผู้นำที่มีความสามารถครับพร้อมที่จะเปิดศูนย์เรียนรู้ในอีกหลายๆที่นะครับซึ่งตอนนี้ถ้านับรวมที่ปัตตานีนราธิวาสด้วยรวมถึงที่สปป.ลาวแล้วเนี่ยครับก็จะโอ้มี center แล้วก็มีออฟฟิศสปป.ลาวเนี่ยเกิดขึ้นอีกเยอะมากๆเลยนี่คือภาพการเติบโตของ World Star ของเราซึ่งก็จะเป็นไปตามหัวข้อวันนี้ครับความสำเร็จครั้งใหม่ที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปครับเพราะ World Star ของเราวันนี้ครับนอกจากจะมีผลิตภัณฑ์ที่ดีมีผู้นำมี ซี อี โอ มีบริษัทนะครับมีนวัตกรรมที่ไม่เหมือนใครแล้วครับวันนี้ยังมีอีกหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับที่ตัวท่านเองนั้นต้องต้องเก็บเกี่ยวเลยทีเดียวโดยเฉพาะความสำเร็จครับ และอันที่สี่เสาหลักก่อนมันมีอะไรบ้างนะครับสรุปให้ฟังดังนี้นะครับหนึ่งคือนิสัยครับในเรื่องของนิสัยสองวิธีคิดครับสามพฤติกรรมครับและสี่วิธีการครับ นิสัยครับวันนี้คืออะไรครับนี่คือหัวใจสำคัญเลยนะครับทุกท่านครับที่เรานั้นจะต้องพัฒนาอยู่อย่างเสมอๆนิสัยคนเราก็เปรียบเสมือนกับน้ำอะครับถ้าเราพัฒนานิสัยดี เหมือนกับเรามีเขื่อนกักน้ำไว้ครับน้ำก็จะเต็มปริ่ม นะน้ำก็จะเต็มอยู่ในเขื่อนนั่นแหละครับแต่ถ้าหากเราไม่พัฒนานิสัยครับเขื่อนน้ำมันก็จะค่อยๆลดลงน้ำที่อยู่ในเขื่อนมันก็จะค่อยๆไหลลงออกไปครับจนสุดท้ายอาจจะไม่เหลือน้ำในเขื่อนเลยก็เหมือนกับนิสัยดีๆนิสัยที่รักความสำเร็จของเรานั่นแหละครับอย่าลืมนะครับว่าของสูงมักไหลลงสู่ที่ต่ำเสมอของดีก็มักไหลลงไปหาที่ต่ำได้เช่นเดียวกันครับนิสัยที่ดีวันนี้ครับถ้าเรานั้นไม่ฝึกไม่พัฒนาและไม่รักษาไว้อย่างต่อเนื่องครับก็มักจะไหลลงสู่ที่ต่ำเหมือนความสำเร็จของผมที่ยกตัวอย่างในครั้งแรกเนี่ยวันนี้ครับการพัฒนานิสัยนะสำคัญ มากๆเลยนะครับ เพราะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนที่พัฒนานิสัยได้ เปลี่ยนแปลงตัวเองได้ เปลี่ยนแปลงหลายๆสิ่งหลายๆอย่างให้กับตนเองได้ครับ มักจะประสบความสำเร็จเสมอ ส่วนคนที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ครับ หลายคนครับ ล้มเหลว และไปไม่รอดครับ ใช่ครับ ผมกำลังจะบอกว่าผู้ที่แพ้ในธุรกิจนี้ครับ คือผู้ที่หยุดเรียนรู้ครับทุกท่าน ผู้ที่พ่ายแพ้ในธุรกิจนี้คือผู้ที่หยุดเรียนรู้ครับ หลายคนนะครับ สังเกตสิฮะว่าในช่วงที่ผ่านมาครับ เรามีแคมป์ เรามี Boost Up Camp ใช่ไหมครับ ถ้าย้อน ท่านไล่ไทม์ไลน์ย้อนกลับไปอีกเดือนที่ผ่านมา เราก็มี Boost Up Camp หลายคนที่อยู่ใน Boost Up Camp แล้วส่งต่อความสำเร็จมาที่แคมป์ มาที่ อ่า อ่า โทษทีครับ หลายคนที่อยู่ในตั้งแต่แคมป์ปั้นโค้ชแล้วส่งต่อทีมงานครับ มาเข้า Boost Up Camp ในเดือนในครั้งที่ผ่านมา จะเห็นได้ว่าครับ พอช่วงเมษาที่มีโปรโมชั่น ทีมพร้อม พลังพร้อม ทุกคนมีแนวคิดเดียวกันครับ มีนิสัยความสำเร็จเดียวกันครับ หลายทีมครับ หลายคนด้วยครับ ที่วันนี้พอมีความพร้อมนั้น โปรโมชั่นมาปั๊บ พร้อมกันทันทีเลย ตกร่องป่องชิ้นเดียวกันครับ ก็สามารถสำเร็จยกทีมให้เห็นเลย เห็นไหมครับว่าการรักษานิสัยดีครับ การที่ไม่หยุดเรียนรู้ การที่ไม่หยุดพัฒนาตนเองเนี่ยครับ มันส่งผลทำให้ความพร้อมหลายๆอย่างมันบังเกิด เมื่อความพร้อมบังเกิดครับ ความล้มเหลวจึงเตลิดหนีหายไปไกลเลย สะกดคำว่าล้มเหลวไม่เป็นเลยนะครับ ในช่วงที่ผ่านมาเห็นไหมครับ ฉะนั้นครับ ตราบใดที่ท่านครับยังอยู่ในบรรยากาศ meeting แบบนี้นะครับ เรียนรู้ออนไลน์หรือเข้าร่วมสัมมนาในแต่ละครั้งใดก็ตามที่มีการจัดครับเรามีแทบทุกภูมิภาคนะครับ ในช่วงนี้อย่างเช่นที่อุบลราชธานีครับ ทาง ท่าน director อาจารย์วรรณทรงคุณแท้นะครับ แล้วก็โค้ชวุฒิชัยนะครับ เจ้าของ center อำเภอพันนาครับ คุณณัฐฐา และก็พี่รัตคุณณัชชาและพี่รัฐานะครับ ก็ได้ปักหลักจัด โอ พี พี หรือว่าศูนย์การเรียนรู้ที่นั่น โดยมีผู้นำครับที่เราอยู่ภาคอีสานอยู่แล้วพร้อมเข้าไปช่วยเหลือ เพราะผู้นำครับจะสามารถแนะนำวิธีการให้ ก็ต้องขอบคุณนะครับ ผู้นำตั้งแต่ท่าน Black Diamond ป้ายแดงนะครับ ผู้สถาปนาของเรานะครับ นั่นก็คือคุณวชิระเจริญทรัพย์และมาดามอิ๋วสุภาพรเจริญทรัพย์นะครับ ที่ได้เข้าไปช่วยให้งานในบรรยากาศนั้น ได้มีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ท่าน President กิติทัศน์รวดทรง และก็ President ปรียนุชชัยยนต์ด้วยนะครับ ที่ได้เข้าไปทำให้บรรยากาศโอ้โห ฟอร์มทีมกันมา ได้ข่าวว่าจะมี center กลับมารัวๆนี้ด้วย นี่แหละครับ ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ใดก็ตามครับ ขอให้ได้เข้าไปในบรรยากาศเถอะครับ ยังไงยังไงครับ บรรยากาศในการเรียนทุกๆบรรยากาศ meeting ครับ ท่านจะได้เรียนรู้นะครับ ท่านจะได้เป็นผู้ที่เติมเต็มความรู้ใหม่ๆครับ เรียนรู้อยู่เสมอ ท่านจะไม่ใช่ผู้แพ้อีกต่อไปอย่างแน่นอนครับ เขาบอกว่า ในระหว่างการเรียนรู้ในระหว่างการฝึกฝนในระหว่างการทำครับท่านเพียงแค่กำลังพัฒนาตนเองอยู่นะครับเรายังไม่ได้ล้มเหลวนะฮะเรายังไม่ได้ล้มเลิกธุรกิจครับแต่คนที่เรียนรู้อยู่คือคนที่กำลังพัฒนาตนเองอยู่ครับกำลังพยายามอยู่ครับเมื่อพยายามครับจนถึงที่สุดกลัดมันค้ำเคี่ยวนะครับจนความพยายามมันถึงที่สุดแล้วเนี่ยเมื่อถึงเวลาครับความสำเร็จมันจะระเบิดเถิดเทิงออกมาเองอ่านะครับฉะนั้นครับฝากไว้ในเรื่องของนิสัยครับ
อะไรนะ เดี๋ยวนะ ไม่น่าจะมี อ่า
แล้วนิสัยอะไรบ้างล่ะครับที่มันจะต้องที่เรานั้นจะต้องมีและพัฒนามันอยู่อย่างต่อเนื่องเขาบอกว่านะครับการพัฒนานิสัยให้แข็งแกร่งเนี่ย
ไม่มี ไม่มีก็ไม่ ไม่มีเลย
ถ้านิสัยแข็งแกร่งครับหัวใจและขนาดของหัวใจมันจะเข้มแข็งไปด้วยถ้าเรามีนิสัยที่แข็งแกร่งนะครับหรือว่ามีนิสัยที่เข้มแข็งเนี่ยหัวใจและขนาดหัวใจเราจะใหญ่ไปด้วยและเมื่อท่านมีขนาดหัวใจที่ใหญ่ครับท่านจะไม่กลัวต่อโลกหรือว่าท่านจะไม่กลัวต่ออุปสรรคที่มันจะเกิดขึ้นเลยไม่ว่าสถานการณ์นั้นจะเป็นยังไงไม่ว่าผู้ที่เราจะไปคุยจะใหญ่ขนาดไหนท่านจะไม่กลัวครับนิสัยหนึ่งและนิสัยแรกเลยที่ต้องมีนะครับและต้องรักษาไว้ครับนั่นก็คือมีนิสัยที่ขยันและพยายามครับนิสัยที่ขยันและพยายามนี้ครับจะส่งผลให้อะไรรู้ไหมครับความขยันคือเราทำในสิ่งที่เราเป็นอยู่แล้วทำในสิ่งที่เราชินอยู่แล้วครับให้มันสม่ำเสมอให้มันเกิดขึ้นทุกๆวันเช่นถ้าเราสปอนเซอร์เก่งเก่งเราพูดคุยกับคนเก่งครับเราก็ควรทำแบบนี้ทุกๆวันครับและความพยายามมันจะไม่หนีหายไปไหนอย่างแน่นอนนะผลสุดท้ายครับสิ่งที่ตอบกลับมานั่นก็คือความสำเร็จอย่างแน่นอนความพยายามไม่เคยทรยศใครครับเมื่อเราขยันเราจะทำสิ่งที่เราถนัดได้ดีที่สุดครับฉะนั้นจงทำในสิ่งถนัดให้เกิดความสม่ำเสมอแล้วจะกลายเป็นผลลัพธ์ที่ดีให้กับเราเมื่อเรามีความขยันแล้ววันนี้ครับบางท่านยังไม่ชินยังไม่มีเขาเรียกว่าเป็นมืออาชีพในสิ่งสิ่งนั้นเช่นอาจจะโทรนัดหมายอาจจะเวลาสปอนเซอร์พูดคุยในเรื่อง
ไม่มีก็ไม่ นาฬิกา
A B C T up ไม่ดีนะฮะอ่าพูดได้ T up ได้ไม่ค่อยแบบเต็มที่เท่าไหร่ขอให้ท่านพยายามเถอะครับเพราะเมื่อเราพยายามมากขึ้นพยายามบ่อยครั้งครับเราจะกลายเป็นความขยันทันทีเราจะกลายเป็นมืออาชีพทันทีไม่มีมืออาชีพคนใดครับที่ไม่พยายามแล้วทำให้เขากลายเป็นคนเหนือคนได้คนเหนือคนส่วนใหญ่ครับเขาไม่ได้เก่งแต่เขาพยายามเก่งครับเขาพยายามฝึกเขาพยายามทำในสิ่งที่เขายังไม่ถนัดเขาจึงเป็นมืออาชีพได้ในวันนี้ครับเพราะฉะนั้นผมก็เชื่อครับว่าวันนี้ถ้าหากเรายังไม่ถนัดยังไม่เก่งในเรื่องใดถ้าเรามีนิสัยที่จะขยันและพยายามครับเราจะเก่งได้ในเรื่องนั้นๆครับที่สำคัญนะครับอย่าพอใจอะไรง่ายๆครับวันนี้อย่าคิดว่าทำได้แล้ว พอแล้วอย่าครับความสำเร็จมีอีกเยอะแยะมากมายครับให้เราได้ค้นหานะค้นหาอย่างต่อเนื่องและอย่าหยุดพัฒนานิสัยที่สองครับที่ต้องมีนั่นก็คือนิสัยของผู้ชนะและมีหัวใจคืนสู่เกมให้เร็วที่สุดครับผู้ชนะนั่นก็คือครับเป็นผู้ชนะคือ ในทุกๆเกมครับมันมีผู้แพ้และผู้ชนะ ถ้าหากมองเกมธุรกิจเนี้ยครับเป็นเป็นเหมือนเกม ทุกคนมีโอกาสชนะได้หมดเลยนะครับ ทุกคนมีโอกาสชนะได้หมดเลย แล้วไฉนเราต้องเลือกที่จะแพ้ล่ะครับ คนส่วนใหญ่นะครับที่ตัดสินว่าตัวเองทำไม่ได้นะคือตัดสินตัวเองแพ้แล้วตั้งแต่ยังไม่เริ่มด้วยซ้ำครับ ลองนึกถึงนักมวยที่ก่อนจะขึ้นชกครับ แล้วเขาตัดสินตัวเองว่ากูต้องแพ้แน่เลยกับคู่ชกคนนี้ไม่ต้องไปแข่งไม่ต้องไปซ้อมหรอกครับ เปลี่ยนอาชีพเถอะจริงไหมฮะ คราวนี้ครับ เมื่อเราออกไปสู้ศึกครับ ออกไปคุยกับลูกค้าเจอคำปฏิเสธ เจอการ say no มากกว่า say yes จงรีบคืนสู่เกมให้เร็วที่สุดครับ นั่นก็คือไม่เป็นไรมุ่งหน้าเดินใหม่ครับ นี่คือนิสัยของผู้ชนะและมีหัวใจที่คืนสู่เกมครับ ก็บอกว่าครับ มนุษย์ไม่ใช่สัตว์ที่วิ่งเร็วที่สุด เพราะเสือชีต้าวิ่งเร็วที่สุดใช่ไหมครับ ตามสถิติ ถูกต้องครับ เสือชีต้าวิ่งเร็วที่สุด แต่มนุษย์ครับเป็นสัตว์ที่วิ่งได้ไกลที่สุดครับทุกท่าน เสือชีต้าวิ่งยังไม่ไกลเท่ามนุษย์เลยนะครับ ดังนั้นมนุษย์เนี่ยมี ดี เอ็น เอ ของผู้ชนะอยู่แล้วครับ จงใช้ ดี เอ็น เอ นี้เก็บเกี่ยวความสำเร็จครับ ต่อจากนี้ตลอดไปเลย และอีกหนึ่งกฎของความสำเร็จครับทุกท่านครับ กฎของความสำเร็จอีกหนึ่งกฎนั่นก็คือครับ ไม่ได้วัดว่าวันนี้เราทำสำเร็จหรือไม่สำเร็จเสมอไป ทำสำเร็จเป็นสิ่งที่ดีครับ แต่ทำไม่ถึงหรือว่าทำไม่สำเร็จเนี่ยก็เป็นไปได้แต่กฎของความสำเร็จมันมีอยู่ในยะสำคัญว่าคุณทำอะไรในระหว่างทางที่จะไปให้ถึงมากกว่า ความสำเร็จเป็นสิ่งที่ดีครับ เพราะมันมีการปูทาง มันมีการกระทำครับ อะไรสักอย่างในระหว่างทางที่เรานั้นกว่าจะไปถึงจุดสำเร็จ แต่คนที่ไปไม่ถึงส่วนใหญ่ครับ เพราะยังไม่ได้ทำเลย หรืออาจจะทำน้อยเกินไปจึงไม่ได้ประสบการณ์ครับว่าในระหว่างทางเราทำน้อยเกินไปหรือไม่ ฉะนั้นครับมันจึงเป็นนัยยะที่สำคัญของกฎความสำเร็จว่าถึงเราจะไปถึงหรือไม่ถึงก็ตามวันนี้ครับ แต่ในระหว่างทางที่ก่อนจะถึงเราทำอะไร นั่นคือประสบการณ์ที่ดีครับ วันนี้เมื่อเราสำเร็จแล้วเราจะยิ่งสำเร็จมากขึ้นหากวันนี้ยังไม่สำเร็จครับ สิ่งที่เรากำลังทำวันนี้มันไม่สูญหายหรอกครับ ขนาดคนตัดฟืนนะครับ เข้าไปในป่าเพื่อที่จะตัดฟืนเหมือนกับเฉกเช่นทุกๆวันที่ได้ฟืนออกมา แต่ในวันหนึ่งครับที่เขาไม่ได้ฟืนออกมา เขาก็ไม่ได้รู้สึกเสียหายอะไรเลยครับ เพราะเขาได้กำลังตัวเองออกมาทุกๆวัน เมื่อมีกำลังทุกวันเขาก็เข้าป่าไปตัดไม้ ซึ่งสามารถตัดในเวลาที่เท่าเดิม และก็มีประสบการณ์ที่ไม่ลดหายไป ไม่ได้สร้างนิสัยขี้เกียจให้กับตนเองกลับมาใหม่ไงครับ เห็นไหมฮะฉะนั้นครับ วันนี้จงขอบคุณในทุกๆเหตุการณ์ครับ ที่เรานั้นได้จากการที่เราไปถึงหรือไม่ถึงก็ตามครับ นิสัยที่สามครับต่อมาต้องมีนิสัยการเป็นนักรักษาสัญญา เราพูดอะไรไปแล้วครับ ควรที่จะทำให้ได้ เพราะวาจาศักดิ์สิทธิ์เสมอนะครับ เราเคยได้ยินว่าหลวงพ่อคล้ายวาจาศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมครับ จริงๆแล้วอ่ะเราก็มีวาจาศักดิ์สิทธิ์ด้วยเช่นเดียวกันเคยไหมเคยไหมแบบบ่นให้ใครสักคนหนึ่งหรือแอบนินทาใครหรือแอบแช่งใครแล้วสุดท้ายไม่วายครับ เหตุการณ์นั้นอาจจะเกิดขึ้นกับคนนั้นก็เป็นได้ นี่นะฮะ ฉะนั้นวันนี้ลองสาปแช่งตนเองดูสิครับ แช่งตัวเองให้มันรวย แช่งตัวเองให้มันสำเร็จเนี่ย มันจะดีไหมครับ เพราะวาจาเรามันศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้ว แต่ที่สำคัญเราต้องรักษานะ อย่าบอกว่าแช่งเลยดีกว่า มันดูใจร้ายเนาะกับตัวเอง บอกว่าลองมีพันธสัญญากับตนเอง มีพันพันธสัญญากับ upline มีพันธสัญญากับ downline ครับ ว่าเราจะทำสิ่งนี้ร่วมกันให้ทุกคนนั้นได้มีความสำเร็จแบบก้าวหน้าไปด้วยกันเนี่ย ผมเชื่อว่าจะเป็นพันธสัญญาที่ดีมากๆ สี่นะครับ นิสัยที่สี่ต้องมีนิสัยของความสุขง่ายๆ สุขง่ายๆ คือคือยิ้มง่าย สบายง่ายนะครับ ไม่มองปัญหาให้เป็นปัญหาครับ เจอปัญหามีความสุขกับมันครับ เจอคำปฏิเสธมีความสุขกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ เจออะไรก็ตามแต่เจอปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้มีความสุขกับทุกๆเหตุการณ์ครับ สุดท้ายเลยนะครับ ต้องมีนิสัยในเรื่องของการชอบท้าทายด้วย เพราะความสำเร็จมันมีเยอะแยะมากมายจริงไหมครับ มันมีเป็นขั้นมีเป็นตอน เพราะนั้นจงท้าทายตัวเองอยู่ทุกๆวันครับ เราจะเป็นคนใหม่ที่มีเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด สุดท้ายนี้นะ อยากจะบอกในเรื่องของนิสัยเลย นั่นก็คือจงเอาเวลามาพัฒนานิสัยครับ ดีกว่ามานั่งสงสัยว่าทำไมไม่ถึงไหนวะ เออ นะ ทวนให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ เอาเวลามาพัฒนานิสัยดีกว่ามานั่งสงสัยว่าทำไมไม่ถึงไหนว่านะครับ เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ ต่อจากนี้เราจะสำเร็จแบบเดินหน้าไม่ย่ำอยู่กับที่และไม่เดินถอยหลังนะครับ <laughs> ขอแช่งให้ตัวเองเป็นมนุษย์เงินล้านภายในปีนี้ โอ้โห ต่อมาครับ ข้อสอง ข้อสองนะครับ เสาหลักที่สองครับ นั่นก็คือวิธีคิดครับ เราได้มีการรักษานิสัยแล้วนะ ต่อมาครับ มาดูวิธี อ่า วิธีคิดกันว่า วิธีคิดครับ ต้องคิดอย่างถูกต้องครับ ต้องคิดอย่างถูกต้อง ทุกท่านครับ ผมมีโจทย์โจทย์หนึ่งที่อยากจะถามทุกท่านในห้องนี้ ห้าสิบแปด ท่าน ตอบได้ตอบตอบไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าผมจะถามว่าให้คะแนนความฉลาดตัวเอง หนึ่งถึงสิบ ให้คะแนนเท่าไหร่ดีครับ โอ้โห สิบเลย ขอบคุณมากๆครับ บางท่านให้สอง บางท่านให้สามนะ ไม่ผิดนะฮะ ไม่ผิด ไม่ผิด บางคนให้ห้า ให้สิบนะครับ เอาล่ะครับ ไปกันต่อเลย เมื่อเรามีคำถามนะครับว่า หรือมีใครถามเราว่าเราฉลาดหรือไม่ฉลาดเนี่ย คนส่วนใหญ่เลยนะ จะดึงความคิดของตนเองเอาไปผูกไว้กับอะไรรู้ไหมฮะ เอาไปผูกไว้กับคะแนนวิชาที่เราเคยเรียนมา ใครหลายๆคนในที่นี้ก็อาจจะคิดแบบนั้นจริงไหมครับ เอาความสามารถของตนเอง เอาความฉลาดของตนเองไปผูกกับคะแนนจากวิชาวิทย์คณิตศาสตร์สังคมอังกฤษพละ โอ้โห หลายท่านในนี้ตอบสิบมาหมดเลย เยี่ยมมากๆ เยี่ยมครับ คนที่ตอบสิบคุณตอบถูกครับ วันนี้ความฉลาดไม่ได้วัดกันที่วิชาเรียนว่าเราได้เกรดหนึ่งหรือเกรดสี่ครับ แต่ความฉลาดวันนี้คือการที่เราคิดกับตนเองให้ถูกต้องครับ เราต้องคิดบวกเสมอให้กับตนเองว่าความคิดบวกของเรานี่แหละครับ คือความฉลาดที่สุดแล้ว จริงไหมฮะ ความคิดบวกของเรานี่แหละครับ mindset ที่ที่ดีของเราวันนี้ครับ คือความฉลาดอันสุดยอดแล้วครับ พูดเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านในห้องนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับว่าถ้าวันนี้ครับเขาวัดกันที่วิชาวิทย์คณิตใช่ไหมฮะลองนึกถึงศาสตราจารย์ที่อยู่ในมหาวิทยาลัยครับด็อกเตอร์หลายๆท่านแต่ไม่ใช่ด็อกเตอร์วรชัยวิจารณ์นะ <laughs> ที่เขาเรียนจบสูงอ่ะวันนี้ชีวิตต้องดีแล้วใช่ไหมฮะชีวิตหลายๆคนต้องดีแล้วครับในระดับศาสตราจารย์แต่ทำไมครับความสำเร็จวันนี้ยังเทียบเท่าไม่ได้กับผู้นำของเราหลายๆคนที่อยู่ในห้องนี้เลยจริงไหม ถูกไหมครับ ฉะนั้นได้ยินแบบนี้แล้วใจฟูขึ้นไหมครับว่าเราฉลาดกว่าระดับท่านนายพลสสไม่ใช่สสนะหลายๆคนที่มีตำแหน่งนะฮะ มากๆเชื่อผมไหม ขอให้ท่านครับมีทัศนคติที่ดีในธุรกิจคิดบวกกับตนเองคิดบวกกับธุรกิจของตนเองครับท่านก็มีความฉลาดมากกว่าคนอื่นๆแล้วครับเพราะฉะนั้นความฉลาดในวันนี้ไม่ได้วัดกันที่วุฒิการศึกษาครับแต่วัดกันที่ความสำเร็จในกิจการหรือธุรกิจต่างหากล่ะครับ ทำไมวันนี้จบป สี่ครับยังสามารถเป็นเจ้าของกิจการระดับพันล้านได้คนจบคนจบระดับปเอกครับจบปริญญาต่างประเทศหลายใบครับยังไม่มีความสำเร็จเท่าบางคนที่จบป สี่ ป หก เลยฉะนั้นนั่นแสดงว่าความฉลาดไม่ได้วัดกันที่การเรียนรู้ครับอ่าไม่ได้วัดกันที่เกรดความรู้จากสถานศึกษาเสมอไปแต่วัดกันที่ mindset ในวันนี้ต่างหากล่ะฉะนั้นเมื่อท่านรู้แบบนี้แล้วครับท่านจะมีวิธีการคิดที่ถูกต้องท่านจะไม่กลัวใครต่อจากนี้ถ้าหากจะต้องไปคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่เพราะเรามีความฉลาดเพราะเรามีความสามารถที่มากกว่าครับที่เหลือที่ต้องใส่เข้าไปถ้าเจอคนที่ตำแหน่งมากกว่าเราก็แค่นอบน้อมครับให้เขาได้เอ็นดูเราเท่านั้นเองนะแล้วความน่ารักของเราจะเกิดขึ้นเยอะมากเลยวิธีคิดต่อมาครับถึงไม่ถึงไม่เป็นไรครับแต่วันนี้ห้ามกลับไปเหมือนเดิม วิธีคิดนี้สำคัญมากๆวันนี้ไม่ถึงอย่าเพิ่งถอดถอใจครับถึงไม่ถึงไม่เป็นไรตั้งหลักปักหลักเอาใหม่ครับจงสร้างเขื่อนกั้นระดับศักยภาพของตนเองไว้ระดับความพยายามของตนเองไว้อย่าให้มันลดลงไปเด็ดขาดครับต่อมาครับคิดทำให้ครบเลยครับวันนี้ยังขาดเหลืออะไรที่เรายังทำไม่หมดวิธีคิดที่ถูกต้องเราต้องทำให้มันจบครับทำให้สุดใส่สุดติงใส่ให้สุดๆกำลังไปเลยต่อจากนี้เพราะว่าเรารู้อยู่แล้ววัดกำลังตัวเองให้เห็นแล้วครับว่าหนึ่งเดือนที่ผ่านมาที่มีเวลาวิ่งพร้อมกันบางคนเข้าเส้นชัยแต่บางคนไม่เข้าเส้นชัยเพราะอะไรฉะนั้นอย่าได้ประมาทครับว่าเส้นชัยจะรอเหมือนกระต่ายกระเต่าเก็บเกี่ยวประสบการณ์ก่อนเก็บกำไรเสมอวันนี้ถ้าเรายังไปไม่ถึงประสบการณ์ที่เกิดขึ้นนั่นคือกำไรแล้วครับและหลายท่านนะครับวันนี้ที่สามารถพิชิตสูตรพิชิตตำแหน่งในเกียรติตำแหน่งเกียรติยศที่ได้ เรียบร้อยแล้ว นั่นคือประสบการณ์ส่งให้เรานั้นได้กำไรครับ ฉะนั้นจงเอากำไรนี้สร้างความภาคภูมิใจให้กับตนเองต่อไปครับ เก็บความภาคภูมิใจก่อนที่จะเก็บความสำเร็จครับ นะนะครับ ฉะนั้นยังมีต่ออีกนะครับ ยังมีต่ออีก ทำความสุขครับ ให้เป็นผลกำไร แล้วธุรกิจจะตามมาเองครับ ดังนั้นอยากให้ทุกท่านครับ มีแนวคิดที่ถูกต้องคือทำ World Star ให้มีความสุข ทำ World Star ให้สนุกครับ อาจจะมีเคร่งเครียดในบางโอกาส เคร่งเครียดได้ในบางโอกาสครับ แต่ต้องผ่อนคลายฮะ ให้มีความสุข ลองคิดดูถ้าหากเราทำธุรกิจแล้วมันเครียด มันเหนื่อย มันโอ้อะไรเนี่ย ลุมเล้าเหลือเกินนะครับ เซลล์สมองของเราจะเสื่อมไปด้วยนะครับ อนุมูลอิสระก็จะหลั่งครับ อ่า รวมถึงคอร์ติซอลในร่างกายก็จะหลั่งอีกทีนี้ โอ้โห ไปไหนไม่ถูกเลย ทำธุรกิจเครียดครับ ก็ไม่มีใครอยากทำด้วย ตัวเราเองก็อาจจะไม่ไหวในกิจการกิจในธุรกิจนั้นด้วย เช่นกันครับ ฉะนั้นจงทำให้มีความสุขเมื่อเราตัดสินใจที่จะคบแล้ว เมื่อเราเชื่อและปักหมุดความเชื่อที่เราจะคบและแต่งงานกับธุรกิจนี้แล้วครับ ไม่มีเหตุผลใดที่เราจะฝืนความรู้สึกว่าไม่รักไม่ชอบ ไม่ได้แล้วครับ เราต้องรักต้องชอบครับ และต้องไปให้สุดเท่านั้นครับ จึงจะครองคู่กันได้อย่างยาวนาน วิ่งให้สุดแล้วหยุดที่ความสำเร็จขอบคุณมากๆบรูน้ำอ้อยนะครับ โอ้โห มีข้อความมาให้แบบปลุกเราอยู่ตลอดเวลา ฉลาดที่เลือกเครื่องมือที่ชื่อว่าเวอร์สตาร์ โอ้โห เด็ดทุกดอกนะครับ คมยิ่งกว่ามีดอีกนะฮะ เอาละครับ มาต่อกันที่เสาหลักที่สามครับ พฤติกรรมต้องถูกต้องครับ พฤติกรรมที่ถูกต้องก็คือการปรับตัวเข้ากับองค์กร ปรับตัวเข้ากับวิธีการครับแน่นอนเมื่อวันนี้ครับเราต่างคนต่างที่มาต่างวัฒนธรรมต่างเชื้อต่าง บางทีก็ต่างเชื้อชาติศาสนาก็มีนะครับ ต่างความเชื่อในเรื่องของศาสนาก็ก็ได้ หรืออาจจะต่างวัฒนธรรมเพราะแต่ละพื้นเพกิน เที่ยวก็ยังไม่เหมือนกันเลยอย่างเงี้ยครับ ก็อาจจะต้องมีการปรับตัวเอง เข้ากับสไตล์ของการทำงานขององค์กรด้วยนะครับ เช่นถ้าหากระบบของบริษัทครับว่าจะต้องมีการเข้าเรียนรู้นะฮะเข้าฝึกฝนตนเองนะครับ เราก็ควรที่จะปรับตัวเองครับ ให้เข้าสู่ระบบการเรียนรู้ของบริษัทให้ได้ เพราะ ไม่มีข้าวเม็ดไหนสุกนอกหม้อ ไม่มีถ่านก้อนใดร้อนนอกเตาฉันใด ก็ยากที่จะมีคนสำเร็จครับ เกิดขึ้นนอกระบบฉันนั้น เชื่อไหมล่ะ นั่นแหละครับ ต่อให้เก่งแค่ไหน ต่อให้มีความรู้ความสามารถแล้ว วันนี้ครับเราก็ต้องปรับพฤติกรรมให้ถูกต้องกับวัฒนธรรมครับ โดยการเอาตัวเองเข้าสู่ระบบเรียนรู้ระบบครับให้ดี เพื่อที่เราจะได้ส่งต่อความสำเร็จหรือว่าส่งต่อวิความรู้ความสามารถที่มีนะ เอาไปต่อยอดให้กับทีมงานดาวไลน์และองค์กรในชั้นลึกของเราได้อีกครับ แต่ถ้าไม่เรียนรู้ระบบจะส่งอะไรต่อเขาล่ะ จริงไหมฮะ เออ และนะครับ บางทีครับ ขนาด iPhone หรือว่าโทรศัพท์ทุกวันนี้ครับเขายังต้องอัปเกรดเลยจริงไหมมันยังต้องมีอัปเดตเวอร์ชั่นอยู่ใหม่ๆเสมอๆเลยบางท่านทำธุรกิจเครือข่ายเนี่ยมาตั้งแต่รุ่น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 นานแล้วเอางี้นะรุ่นนานแล้วหลายปีมาแล้วเงี้ยและปัจจุบันวิวัฒนาการยุคใหม่เนี่ยมันเปลี่ยนไปเยอะมากๆอะครับเราอาจจะยังใช้ความรู้เดิมศาสตร์ความรู้เดิมในเครือข่ายได้แต่ทักษะในการถ่ายทอดและก็เคล็ดลับในการตลาดยุคใหม่มันจะต้องมีเสริมเข้ามาด้วยอย่างนี้ครับถ้าท่านไม่ได้มีโอกาสอ่านหรือได้ศึกษาท่านต้องเข้ามาเรียนรู้ครับในทุกๆห้องออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นห้องเอ่อของทางท่าน Director Only และก็เสียไกด์อย่างเงี้ยครับนำทีมโดยคุณซือวชิระครับก็ได้มีการให้ข้อมูลทางด้านนั้นอยู่แล้วห้องท่านคราวชดาห้องท่านบลูอำนาจนะครับอาจารย์เพสเดนทวีอย่างเงี้ยครับก็ได้มีให้ความรู้อยู่แล้วในห้องออนไลน์มาอัปเกรดความรู้ตนเองครับเหมือนอัปเดตเวอร์ชั่นความรู้ในการทำธุรกิจของเราให้สอดคล้องกับวัฒนธรรมขององค์กรและวิธีการครับที่มันมีมาใหม่ๆเราจะได้ไม่ตกยุคเราจะได้ไม่เอานั่นเองนะครับและข้อสุดท้ายเลยครับวิธีการครับทีนี้ต้องเรียนรู้นะครับและก็มีความวางความเชื่อให้ถูกที่ครับต้องเรียนรู้และวางความเชื่อให้ถูกที่ควบคุมในสิ่งที่เรานั้นควบคุมได้หมายถึงอะไรครับ วันนี้ครับทำมีคนถามนะทำ WorldStar เมื่อไหร่จะสำเร็จโค้ชหนึ่งปีผ่านไปให้เวลาตั้งแต่สามเดือนนะว่าจะต้องแตะเงินแสนให้ได้แต่นี่ปาเข้าไปห้าเดือนแล้วจะเดือนที่หกแล้วโค้ชยังไม่แตะแสนเลยท่านครับก็ต้องถามก็ต้อง ก็ต้องถามกลับไปอะครับนะครับว่าวันนี้เราวางความเชื่อไว้ถูกที่ไหม และจะสำเร็จเมื่อไหร่บอกไม่ได้หรอกครับ นานพอที่ท่านนั้นเปลี่ยนแปลงนิสัยของตนเองได้นั่นแหละครับ เปลี่ยนแปลงนิสัยอะไรครับนิสัยข้างต้นเมื่อครู่นี้ที่เราคุยกันมานั่นแหละครับถ้าเราสามารถที่จะมีนิสัยของเรื่องของภาวะจิตใจที่เข้มแข็งนะครับมีนิสัยความขยันความพยายามครับมีนิสัยการเป็นรักรักษาสัญญามีนิสัยของการสร้างความสุขมีนิสัยของการท้าทายชีวิตให้กับตนเองเนี่ยนั่นแหละ ถ้าเราเปลี่ยนแปลงได้ความสำเร็จจะตามมา แน่นะครับแล้วก็วางความเชื่อให้ถูกที่วันนี้ถ้าเราเชื่อว่า WorldStar คือเครื่องมือที่ใช่แล้วคือเครื่องมือเลเซอร์แล้วไม่ต้องโลเลครับ ลุยอย่างเดียวครับถ้าเราเชื่อมั่นครับการที่เราได้เข้ามารู้จักกับธุรกิจนี้เพราะมีผู้ที่แนะนำเรามาครับเราจงเชื่อมั่นเขาไม่มีเหตุผลใดที่เราจะไปเคลือบแคลงระแวงหรือสงสัยเขาเลยครับจงมั่นใจทำมือจับจับมือแล้วทำงานไปด้วยกันครับแบบเป็นทีมนะฮะสำเร็จคนเดียวอะครับ มันจะไปได้ไกลมันจะสำเร็จคนเดียวมันไปได้ไวครับแต่ถ้าจะไปให้ไกลมันต้องไปด้วยกันทั้งทีมนั้นการเรียนรู้แบบเป็นทีมจึงต้องมีระบบครับเข้ามาช่วยทำให้ท่านนั้นได้ทำงานได้ง่ายขึ้นมีความสนุกสนานในการเรียนรู้มากขึ้นเพราะเราจะได้ไม่มโนคนเดียวไงครับว่าเฮ้ยฉันคิดแปลกอยู่คนเดียวหรือเปล่าวะเนี่ยลองดูนะครับถ้าหากวันนี้เรากำลังคิดว่า WorldStar คือธุรกิจที่ไม่ใช่ เราไปเข้าคอร์สเข้าแคมป์ครับ เราจะเห็นคนอีกเป็นร้อยครับ ที่เขามารวมตัวกันอยู่ตรงนั้นน่ะ แล้วเขาก็กระทำกิจกรรมเดียวกัน สุดท้ายครับ มีเราคนเดียวที่คิดว่าไม่ใช่ แต่อีกหนึ่งร้อยคนเขาทำสิ่งเดียวกัน ใครเป็นคนแปลกล่ะทีเนี้ย เห็นไหม บรรยากาศครับของระบบจะช่วย จะช่วยปรับ จะช่วยทำให้เรานั้นอยู่ในลู่เองครับ ดังนั้นนิสัยที่ถูกต้องครับ และวิธีการที่ถูกต้องจะมาเองครับ ถ้านิสัยถูกต้องครับ เราจะไปได้เร็ว นิสัยถูกต้องแต่อีโก้มาก เราอาจจะไปได้ช้ามาปรับอีโก้กันด้วยระบบครับ นิสัยถูกต้องแต่ไม่ลงมือทำครับ อันนี้ก็จะช้าไปอีกเช่นเดียวกัน แต่ถ้านิสัยไม่ดีเลย นิสัยไม่ถูกต้อง และมีอีโก้ด้วย อันนี้บอกเลยช้าครับ ฉะนั้นวันนี้ครับ มวลพลังความเชื่อครับ วันนี้อยู่ที่แคมป์ มวลพลังความเชื่อนี้จะอยู่ในระบบครับ ที่เรานั้นไปเห็นเหมือนกัน ไปอยู่ในรูปแบบเดียวกัน ไม่มีไม่มีการแบ่งชั้นวรรณะนะครับ เราไปอยู่ด้วยกัน เราทำกิจกรรมร่วมกันครับ เราจะมีพลังทีม เราจะมีพลังสายสัมพันธ์ที่เกิดขึ้น ทำให้เรานั้นไม่ว่าจะอยู่ที่ใด เราก็มีเพื่อน วันนี้ถ้าเราออกล่าเหยื่อ ออกล่าสัตว์ครับ สมมติการทำงานเนาะ มันเหมือนจะออกกับฝูงสิงโต หรือว่าฝูงหมาป่า ออกไปล่าเหยื่อครับ ถ้าออกไปล่าคนเดียวมันจะเหงาครับ ก็ยากที่จะได้เหยื่อได้ แต่ถ้าออกไปเป็นฝูงครับ เห็นไหมเราจะมีความสนุกในการล่าครับ และเราก็มักที่จะได้ในทุกๆครั้งที่ออกล่าเสมอ การทำธุรกิจก็เช่นเดียวกันครับ วันนี้คอร์สที่ผมว่านั่นก็คือ Boost Up Camp ครับ ที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่านไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป